ฝันไกลจังเลยเนอะเดินบนดินอยู่ๆก็อยากบินไปสวรรค์
นึกว่าจะได้ทำงานบริษัทเหมือนกับพึ่งซะละที่ไหนได้มัวแต่ตะเวนสอบอยากเป็นให้ได้หรือไงแอร์
ใครๆเขาก็มีความฝันกันทั้งนั้นแหละแล้วแอร์เนี่ยก็เป็นอาชีพในฝันของผู้หญิงเลยนะ
ฝันให้ไกลไปให้ถึงนะ
โอ้ เอาอะไรลูก
เอาไข่พะโล้ราดข้าว
ไปนั่งรอก่อนนะ แล้วอามเอาอะไรลูก
งั้นผมเอาพะแนงครับ
พ่อ
ดีใจอะไรขนาดนั้นนะนุก
หนูเรียนจบแล้วนะคะพ่อได้เกรดดีด้วย
แม่ สวัสดีค่ะ
แล้วไหนล่ะของแก
เก่งมากเลยลูกพ่อพ่อดีใจด้วยนะ
แล้วหนูก็ได้ทุนเรียนต่อมหาลัยด้วยนะคะ
แล้วนี่จะเรียนต่อคณะอะไรอ่ะ
หนูจะเรียนต่อคณะศิลปศาสตร์ค่ะพี่อาร์ม
ไหนตาเอกมาโม้กับฉันว่าอยากเป็นแอร์ไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะหนูอยากเป็นแอร์
อ้าวแล้วทำไมไม่เรียนต่อให้ตรงสายอ่ะพวกธุรกิจการบินอะไรพวกเนี้ย
แบบนั้นมันแพงอะค่ะหนูก็เลยเรียนคณะที่ใช้ภาษาเป็นหลักไว้ก่อน
ฝันไกลจังเลยเนอะเดินบนดินอยู่ๆก็อยากบินไปสวรรค์
แล้วพึ่งอ่ะ ได้เรียนคณะอะไร ทำหน้าแบบนี้แก้ศูนย์แก้รอยังไม่เสร็จละสิ
ไม่ต้องมายุ่งกับลูกฉันเพิ่งมาเรียนที่ไหนก็ได้ฉันมีปัญญาส่งไม่ใช่แกนะตาเอกฉันนึกว่าจะให้นุกจบแค่ม หกซะอีก
แหมแม่ก็ ลุงเอกอ่ะเขาตั้งความหวังกับนุกไว้สูงเขารอวันที่นุกใส่ชุดแอร์มาอวด ฝันไกลดีเนาะ
เออเพ้อเจ้อจริงๆตาเอกทำไมแกไม่สอนให้ลูกอยู่กับความเป็นจริงบ้างล่ะ
ลูกฉันเป็นแอร์แล้วทำไม แกเป็นเจ้าของสนามบินเหรอทำเป็นห้าม
ป้าหน่องเขาไม่ได้ห้ามหรอกครับแต่นุกกับฝันไกลจริงๆเด็กบ้านๆแบบเนี้ยที่ไหนเขาจะรับ
นี่มันแค่เริ่มต้นเองนะนุกจะฝันไม่ได้หรอ
อย่างแกก็ได้แค่ฝันละนุกเอ้ย
โหใส่ชุดนักศึกษาน่ารักกว่าชุดนักเรียนอีกนะเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่อาร์ม
ทำอะไรอ่ะการบ้านเหรอ
นุกอ่านคำศัพท์เกี่ยวกับที่ใช้ในการบินอยู่อะค่ะ
นี่ยังไม่รวมเรื่องที่จะเป็นแอร์เหรอจะเป็นได้อยู่ไหมเนี่ย
ทำไมล่ะพี่อาร์ม ไม่อยากมีแฟนเป็นแอร์เหรอ
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะน้องพึ่ง พี่ไม่ได้จีบนุกซะหน่อย
ถ้าพี่จีบตอนนี้นะ ก็แถมฟรีตอนเป็นแอร์ไง แล้วเนี่ย นุกมันก็โสดนะ อยู่มหาลัยมาสามปีแล้วมันยังไม่มีแฟนเลย สงสัยมันรอพี่มั้ง
ฉันไม่สามารถจริงๆนะ ที่จะมีผู้ชายได้เทอมละคนแบบเธออะ ฉันก็คิดแต่เรื่องเรียนไง ยังไม่ได้คิดเรื่องอื่นอะ
ไม่ใช่ว่าแกไม่อยากมีแฟนหรอก แต่ไม่มีใครมาจีบแกมากกว่า วันๆนั่งหัวฟูบ้าอยู่ในห้องสมุดน่ะ
นุกเขามีความฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตส แล้วพึ่งอ่ะอยากเป็นอะไร
จะเป็นอะไรอ่ะพึ่งก็ได้ดีแน่นอน แล้วก็ไม่เคยคิดฝันเกินตัวแบบนั้นด้วย กลัวว่าตกมาจะเจ็บอ่ะ
ก็จริงนะ พี่ว่าพึ่งอ่ะดูมีโอกาสมากกว่านุกซะอีก ทั้งผิวพรรณหน้าตา เหมาะกับเป็นนางฟ้ามากกว่านุกซะอีก
สวยๆแบบพึ่งอ่ะ ไม่ต้องบินบนฟ้าหรอก ก็มีคนแหงนหน้ามองตามอยู่แล้ว ฝันไกลไปเหอะ ตกลงมาก็จะเจ็บ
ขอบคุณค่ะพี่ฟ้า
พี่ให้พิเศษนะ เห็นวันนี้คุยกับลูกค้าต่างชาติได้คล่องเชียร์
หนูอยากใช้ภาษาอังกฤษให้เยอะขึ้นนะคะ เพราะเดือนหน้าต้องเตรียมสอบโทอีกแล้ว
พูดภาษาอังกฤษได้แบบเนี้ยไม่มีอดตายหรอก แล้วเราอยากทำงานอะไรล่ะ
หนูไม่กล้าบอกใครเลยค่ะ ว่าหนูมีความฝันอยากเป็นอะไร
ทำไมล่ะ บอกไม่ได้หรอ มันเป็นเรื่องน่าอายหรือไง
หนูกลัวเขาหาว่าหนูฝันเกินตัวค่ะ
ถ้าพี่จำไม่ผิด เห็นเราเคยคุยกับเพื่อนร่วมงานว่าอยากสอบเป็นแอร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ถ้าหนูพูดไป คนอื่นเขาก็จะหาว่าหนูเพ้อฝัน
มันเพ้อฝันตรงไหน ใครๆเขาก็มีความฝันกันทั้งนั้นแหละ แล้วแอร์เนี่ยก็เป็นอาชีพในฝันของผู้หญิงเลยนะ
หนูคงไม่คู่ควรมั้งคะ เคยมีคนบอกว่าหนูพยายามไปอ่ะ ก็ทำไม่ได้หรอก
แล้วเราล้มเลิกความฝันไปแล้วเหรอ
ไม่ค่ะพี่ หนูอยากทำให้สำเร็จก่อน ตอนนี้หนูพูดไปก็มีแต่คนหัวเราะเยาะ
ดีแล้วแหละ คนที่ดูถูกความฝันคนอื่น ก็คงเป็นพวกมีปมอะไรอย่างเงี้ยแหละ ไม่ต้องเก็บไปใส่ใจหรอกนะ คนพวกนั้นน่ะไม่ได้ส่งเราเรียนอยู่แล้วนี่
ก็จริงค่ะ แต่พอเจอคำพูดแย่ๆ หนูก็หมดความมั่นใจเหมือนกัน แทนที่จะพูดให้กำลังใจ
ความมั่นใจอ่ะมันอยู่ที่ตัวเรา ไม่ใช่คำพูดแย่ๆของคนอื่น ที่บ้านพี่อ่ะมีหนังสือพวกเตรียมสอบเกี่ยวกับภาษาเยอะเลย เดี๋ยวพี่เอามาให้เรานะ
ขอบคุณค่ะพี่ ก็มีแต่พ่อกับพี่ฟ้านี่แหละที่เข้าใจหนู
กับอีกแค่เราอยากเป็นแอร์ก็ไม่น่าจะทำให้ใครเดือดร้อนนะ พี่ก็ไม่เข้าใจจริงๆ ไอ้พวกที่ชอบมีปัญหากับความฝันคนอื่นเนี่ย สงสัยตอนเด็กติดศูนย์บ่อยมั้ง เลยชอบคิดว่าคนอื่นจะไม่มีอนาคตเหมือนตัวเอง
พูดถูกใจจังเลยค่ะ หนูอยากให้คนพวกนั้นได้ยินจัง
โอ้ย
โอ้ยจามปิดปากบ้างสิเดี๋ยวลูกค้าฉันหนีหมด
สงสัยเขาไม่รับแล้วแหละพ่อ หนูสมัครสอบทิ้งไว้อะไม่เห็นมีที่ไหนเรียกหนูเลย
นี่สอบเข้าสายการบินแล้วสินะ
นุกมันไปสมัครสอบตั้งหลายที่แล้วนะแม่ แต่ไม่เห็นมีที่ไหนเรียกเลยอะ
นึกว่าจะได้ทำงานบริษัทเหมือนกับพึ่งซะละ ที่ไหนได้มัวแต่ตะเวนสอบ อยากเป็นให้ได้เลยหรือไงแอร์
ไอ้นุกมันไม่มีปัญญาหรอก มีงานหางานทำไปนานแล้วไม่ปล่อยให้พ่อลำบาก รับจ้างซ่อมไฟตามบ้านแบบนี้หรอก
ฉันไม่ได้ลำบาก มันเป็นอาชีพฉัน และแกจะพูดให้ลูกฉันรู้สึกแย่ทำไม
แทนที่จะหางานดีๆทำจะได้เลี้ยงดูพ่อได้ มัวแต่คิดการใหญ่อยากเป็นแอร์โฮสเตสอะชาตินี้จะรวยไหมนะ
นุกก็รับงานทำอยู่ที่บ้านอยู่ค่ะ ไม่ใช่ไม่หาเงินเลย งานแปลภาษาที่นุกทำอ่ะก็ได้เงินดีนะ เอาจริงๆ หนูรับแปลภาษาสักสี่ห้างานอ่ะ ก็ได้มากกว่าเงินเดือนพึ่งแล้ว
มันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปป่ะ อย่างน้อยลูกฉันก็เริ่มต้นจากงานบริษัท มีสวัสดิการมั่นคง ได้ทำงานเป็นหลักเป็นฐาน ดีกว่านอนละเมอ ฝันหวานแบบแกไปวันๆ
พี่ว่าเราตัดใจเหอะ อย่างนุกอะไม่มีปัญญาได้เป็นหรอก
เออจริง เสียเวลานะนุก
ทำงานแปลภาษาเสร็จแล้วเหรอนุก
หนูลดงานลงค่ะพ่อ จะได้เอาเวลามาอ่านหนังสือ
มีสายการบินเปิดอีกไหม แล้วลูกจะไปสอบอีกหรือเปล่า
ช่วงนี้การท่องเที่ยวกลับมาปกติแล้วค่ะพ่อ หลายสายการบินก็เปิดรับมากขึ้นแล้ว พ่อยังเชื่อในตัวหนูไหม หรือว่าพ่อคิดว่าหนูพยายามไปก็สูญเปล่า แบบที่ชาวบ้านเขาพูด
พ่อเชื่อในตัวนุกตลอด พ่อรู้ว่านุกทำได้ ฝันให้ไกลไปให้ถึงนะ ถ้าไปไม่ถึง ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตที่มีค่ามากนะลูก
ขอบคุณนะคะพ่อ หนูดีใจนะที่พ่อเข้าใจหนู แล้วก็ให้กำลังใจหนูมาตลอด
ทุกคนก็มีฝันทั้งนั้นแหละ พ่อเองยังอยากเป็นทนายเลย แต่พ่อหัวไม่ดี ที่บ้านก็ไม่ค่อยมีเงิน เลยจบแค่ม สามนั่นแหละ
แต่พ่อก็เก่งนะ พ่อเลี้ยงหนูจนโตมาแบบเนี้ย ขอบคุณพ่อมากนะคะ
พ่อขออวยพรให้ลูกประสบความสำเร็จนะ
แม่ โดนใบเตือนอีกแล้วอะเมื่อไหร่จะได้งานใหม่สักทีก็ไม่รู้
เฮ้ย แกจะเปลี่ยนงานอีกแล้วเหรอยายพึ่ง ทำที่ไหนก็ไม่ทน
แกยังดีอะที่มีงานดีกว่านุกมัน
นุก แกลงทุนซื้อชุดแอร์มาใส่ อยากเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูสอบแอร์ผ่านแล้วค่ะ วันนี้หนูกำลังจะไปเริ่มงาน
โห จริงดิ ไม่อยากจะเชื่อเลย ใส่ชุดนี้แล้วโคตรสวยเลย
<laughs> ได้จริงหรือเปล่า ไปซื้อชุดมาใส่มากกว่ามั้ง
คิดแบบนั้นถ้าสบายใจก็แล้วแต่
สอบได้แล้วจริงดิ นี่แกมีปัญญาขนาดนั้นเลยเหรอนุก
ฉันก็สอบมาตลอดอะแค่ไม่ได้บอกให้ใครรู้ เดี๋ยวจะหาว่าฉันเพ้อเจ้อ
แล้วสายการบินเนี่ยให้เงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ
จะได้สักกี่บาทเชียเพิ่งเข้าไปทำแบบเนี้ยไม่ต้องอวดหรอก
จริง ไม่ต้องอวดหรอก อย่างแกอยู่ให้ได้เกินสามวันก่อนเถอะทำงานแอร์งานหนักจะตาย ต้องรองรับอารมณ์ผู้โดยสาร <laughs> อย่างแกจะไหวเหรอ
คงไม่มีใครรับมือยากเท่าเพื่อนบ้านขี้สอดแล้วแหละค่ะ หนูว่าหนูรับมือไหว
เดินทางปลอดภัยนะลูก พ่ออยากไปส่งสนามบิน แต่วันนี้ไปไม่ได้ พ่อขอโทษนะนุก
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ยังมีเวลาอีกเยอะ งั้นหนูไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
แม่ดูดิ นุกมันถ่ายรูปตอนบินด้วยอ่ะโคตรน่าอิจฉาเลย ทำไมหนูไม่มีชีวิตแบบนี้บ้างอ่ะ
แล้วทำไมแกไม่ไปเรียนแบบมันล่ะ
ก็หนูไม่ได้เก่งแบบมันนี่แม่ อืมอยากแต่งตัวสวยๆแบบนี้บ้างอ่ะ
ตกงานมาหลายเดือนแล้ว หางานใหม่ให้ได้ก่อนเถอะ ช่วงนี้ฉันก็ขายของไม่ค่อยได้
หนูก็หาอยู่ แต่มันไม่มีที่ไหนรับเลยอ่ะ
วิ พ่อรูปหล่อกินอะไรดีจ๊ะ
หล่อขนาดเนี้ยไปหลงมาจากไหนคะเนี่ย
ที่นี่อะไรอร่อยบ้างครับ
ก็ลูกสาวป้าไง
เดี๋ยวก่อนสินุก
อย่ามาถึงเนื้อถึงตัวแบบนี้นุกไม่ชอบ
แหม ใส่ชุดแบบเนี้ยคิดจะอัพค่าตัวกันหรือไง
กำลังพูดไม่ดีถึงแฟนผมอยู่หรือเปล่าครับ ผู้หญิงคนนี้เขามีแฟนแล้วนะครับ กรุณาให้เกียรติกันด้วย
แหม ไปทำงานไม่เท่าไหร่ มีผัวแล้วเหรอ เฮ้ยใจง่ายจัง
ค่ะ มีแล้ว และเขาก็รวยมากด้วย ชัดไหมคะ ไปกันเถอะค่ะ
แม่ ทำไมชีวิตมันดีจังวะ
ขอบคุณนะคะพ่อที่ช่วยผลักดันให้หนูมีวันนี้
เป็นเพราะนุกพยายามมาตลอดพ่อภูมิใจในตัวนุกนะ
นี่แกสองคนจะไปไหนกันอะ
ฉันขายบ้านหลังนี้แล้วลูกจะพาไปอยู่ในเมือง ลูกฉันซื้อบ้านหลังใหม่ให้เว้ยทำงานไม่กี่ปีก็ซื้อบ้านใหม่ได้แล้ว
นี่ยายนุกแกทำงานเป็นแอร์ได้เงินดีขนาดนี้เลยเหรอซื้อทั้งรถซื้อทั้งบ้าน
จริง แถมยังได้แฟนรวยด้วยอะทำบุญด้วยอะไรวะ
ฉันไม่ได้ทำบุญอะไรมาหรอกแค่เอาเวลาไปพัฒนาตัวเองไม่ใช่เอาเวลาไปทิ้งกับอะไรที่เปล่าประโยชน์ที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองอะ ถ้ามัวแต่สนใจคำพูดของพวกคุณฉันก็คงไม่ได้มีวันนี้หรอกค่ะ
แล้วนี่ได้ดีอ่ะคิดจะทิ้งกันไปเลยเหรอ
แล้วที่นี่มีอะไรน่าอยู่เหรอคะมีแต่เพื่อนบ้านแย่ๆพูดจาไม่ดีคอยทับถมคนอื่น ไม่เห็นจะน่าคบสักคน
ไว้ฉันขึ้นเครื่องบินแล้วจะโบกมือลงมาอย่าลืมเห่าด้วยนะ